จะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลยายจ๋าก็มีเพื่อนทั้งสิงห์บุรีมีพี่น้องทางพิษณุโลกอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่มีทางเหนือบ้างอะไรแบบนี้เราไปที่ มิตรภาพไว้ที่นั่นมันก็ทำให้เราแบบว่า บ่อดตายนะเพื่อนๆไม่อดตายถึงแม้เราจะไม่ค่อยมีทรัพยากรเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่เรามีความจริงใจนะเพื่อนๆแต่เรามีความจริงใจ อันนี้ก็คือ ลูกยอเนาะเพื่อนๆลูกยอใครๆก็จะรู้จักนี่ แข็งเป๊กมันยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆนี่กำลังพอดีตำเพื่อนๆนี่ กำลังพอดีตำที่จริงยายจ๋าว่าจะตำลูกยอให้เพื่อนๆมีมะยมมีลูกยออะไรแบบนี้มาให้เพื่อนๆกินนะเพื่อนๆมีปลาร้านัวๆใส่เนี่ยโอ้ยดึงหูออกกับบ่ออกนะคะบ่เบื่อนะคะเพื่อนๆไม่เบื่อไม่เมาแต่ แห่ยายแมวมา นี่นะคะเพื่อนๆมันก็ เฉพาะ บางคนเขาที่ไม่แพ้นะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะแพ้มีผดมีผื่นมีอะไรมีอะไรแบบนี้นะอันนี้เขาไม่มียางนะคะเพื่อนๆไม่ได้มียางนะคะแต่อาจจะ ทำให้ระคายเคืองตรงผิวหรืออื่นๆใดๆอันนี้ก็ว่าไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ว่าไปนะคะเพื่อนๆก็ อันนี้ก็เป็นลูกยอเนาะเพื่อนๆห่อหมกใบยอใครๆก็ชอบทานผลบางคนก็อาจจะไม่ชอบหรือบางคนเอ้ยมันตำได้บ่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยคำตอบของหลายๆคนพอได้เห็นคลิปยายจ๋านะคะพอได้เห็นคลิปยายจ๋าอันนี้เป็นลูกยอนะคะลูกยอหมากยอเพื่อนๆพอได้เห็นคลิปยายจ๋าที่ยายจ๋าว่าเอาไปตำส้มตำแต่กินตำเมี่ยงนะเพื่อนๆตำเมี่ยงข่าตะไคร้เนี่ยตำเมี่ยงข่าตะไคร้หรือว่าลูกยอนี่นะคะมะเฟืองมะไฟ ทำได้หมดนะคะเพื่อนๆทำได้หมดนะคะแต่เราทำให้มันถูกสุขลักษณะ ทำให้แบบมันกินแล้วเราบ่เจ็บบ่ป่วยแบบนี้เพื่อนๆเพราะว่าอีกอย่างพวกนี้มันเป็นของทานเล่น ของทานเล่นของทานเปรี้ยวปากหลังจากเราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่เป็นยารักษาโรคหรือว่าไม่ใช่ทำให้อิ่มท้องกินแต่อันนี้แล้วสิอิ่มท้องเลยกับบ่แม่นนะคะ คนบางคนที่เขาลดความอ้วนเขาก็ กินอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ของพวกนี้มันเป็นของแสลงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเป็นของแสลงก็คือกินมากก็อาจจะทำให้เสาะท้องนะเพื่อนๆทำให้ท้องเสียทำให้ท้องร่วงแบบนี้นะคะเพื่อนๆนานๆเรากินมันก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะเพื่อนๆนานๆกินเรากินมันก็ไม่เป็นไรก็เหมาะมากสำหรับคนชอบ ลดความอ้วนอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆลดความอ้วนในทางแบบ ใช้ผลไม้รากไม้ของจากธรรมชาติของเราไม่ต้องใช้สารเคมีนะเพื่อนๆหรือว่าไม่ใช่ทางลัดอื่นๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆของพวกนี้เขาก็จะเป็นของแสลงที่ทำให้เสาะท้อง ที่ทำให้เราเข้าห้องน้ำได้บ่อยครั้งแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆอันนี้ค่ะนี่อันนี้คือผลลูกยอนะคะยายจ๋าเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งหลายๆท่านก็อาจจะเคยกินหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยกินแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้มันก็ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆถนัดใครถนัดมันนะคะอันนี้ยายจ๋าหมักแล้วจะให้คนอื่น อันนี้ยายจ๋าหมักหรือยายจ๋าชอบจะทำให้คนอื่นในหลายๆล้านคนมาชอบเหมือนยายจ๋ามันเป็นไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆแบบบางอย่างที่ยายจ๋าชอบก็ชอบเหมือนเขาบางอย่างยายจ๋าก็ไม่มีเงินยายจ๋าก็ทำไม่ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ความชอบหรือความต่างก็อาจจะแตกต่างกันไปทั้งรูปแบบทรัพย์สินเงินทองทำทั้งรูปแบบ ในส่วนภูมิภาคแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆถ้าใครปลูกก็มีใครไม่ปลูกมันก็ไม่มีแบบนี้ของพวกนี้มันก็ขอหรือว่าเอาจากเพื่อนบ้านได้นะคะอันนี้เขาไม่ได้ซื้อได้หาแบบนี้แต่แถวๆบางกะปิเขาก็ขายอยู่นะคะเพื่อนๆกองละ5 บาท10 บาทอะไรแบบนี้ตลาดบางกะปินะคะเพื่อนๆนี่มีทุก เบื่อยันเรือรบอ่ะเพื่อนๆตลาดบางกะปิอ่ะ เพราะว่ามันก็มีสวนข้างในเนาะเพื่อนๆมีสวนพี่น้องที่เพิ่นเอา ของยังเป็นของจาก ที่เพิ่นปลูกเองมีในครัวเรือนแบบนี้ก็ เอามาขายอยู่ยังมาเอามาขายอยู่นะคะเพื่อนๆเอามาขายอยู่ยังพอเอามาขายอยู่แบ่งปันคนที่เขาเคย จะไปทำน้ำลูกยออะไรแบบนี้นะคะการที่จะไปทำน้ำปานะน้ำลูกยอน้ำเพื่อให้เรากินแล้วแบบว่า เพื่อให้ลดความอ้วนหรือว่า ระบายแบบนี้เพื่อนๆก็กินตามสัดส่วนพอเหมาะพอสมควรนะคะเพื่อนๆกินตามสัดส่วนพอเหมาะพอสมควรนะคะเพื่อนๆไป